สวัสดีครับครัวลุงสุครับ ครับวันนี้เราจะมายำมะม่วงทานกันนะครับ อันนี้เป็นมะม่วงเขียวเสวยนะครับ อากาศร้อนนะครับ หน้ามะม่วงนะครับ เราก็จะมายำมะม่วงนะครับ ตอนนี้เราจะเลือกเก็บเอาที่ไม่แก่มากนะครับ ถ้าแก่มากก็ออกมันก็จะไม่ค่อยอร่อยเท่าไหร่นะครับ เอามายำแล้วก็เอาให้มี รสเปรี้ยวๆหน่อยๆนะครับ ไม่ต้องเอาแก่มากนะครับ ลูกนี้ก็ใช้ได้นะครับ สัก 2-3 ลูกนะครับ บรรยากาศครับในบ่อปลานะครับ เรามาเริ่มกันเลยนะครับ ส่วนประกอบก็มีไม่มากนะครับ เป็น กุ้งแห้งปลาย่างปลาป่นนะครับ แล้วก็หัวหอม ถั่วคั่วนะครับพริกป่นนะครับ ครับทีนี้เราก็จะ อันนี้เป็นปลาแห้งนะครับปลาย่างแห้งนะครับ เราก็เอาแต่เนื้อนะครับ มาโขลกบุบๆนะครับ กุ้งแห้งก็ใส่นะครับ อันนี้ปลาป่นนะครับ หอมก็จะเป็นหอมแดงนะครับ หรือหอมแขกก็ได้นะครับ น้ำปลาครับ แล้วก็ใส่น้ำ ต้มสุกลงไปหน่อยนึงนะครับ น้ำตาลปี๊บ น้ำปลาพริกป่นนะครับ ก็ตามชอบนะครับ ใส่มากใส่น้อยก็ไม่ได้มีสูตรตายตัวนะครับ ปลาป่นนะครับ ขาดไม่ได้เลยครับปลาป่นหอมนะครับ น้ำปลาร้าต้มสุกครับ ตามชอบครับมากน้อยนะครับ ปลาย่างนี่เราทุบบุบๆนะครับ มะม่วงเราก็ชิมดูก่อนนะครับว่าออกมันมากไหมถ้าเป็นเขียวเสวยนะครับเพราะว่าเป็นมะม่วงมัน ที่บ้านเหลือแต่มะม่วงมันนะครับ มะม่วง อื่นน้ำท่วมตายหมดนะครับ ครับอันนี้ก็ปรุงไปเลยนะครับ แล้วเราก็ลองชิมดูนะครับ เราได้ที่แล้วเราก็ใส่ให้หมดเลยนะครับ กุ้งแห้ง ถั่วลิสง หอมแดงครับ ใส่หมดเลย คลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ ถ้าใครชอบแบบอ่อนๆก็คลุกนานหน่อยนะครับ ใครชอบแบบแข็งๆกรอบๆก็คลุกแป๊บเดียวนะครับคลุกเคล้าแป๊บเดียวครับ เสร็จแล้วตักเสิร์ฟเลยนะครับ ยำมะม่วงนะครับ หน้าร้อนนะครับ ยำมะม่วงรสแซ่บๆนะครับ ครับ เพิ่มด้วยพริกป่น เสร็จแล้วนะครับยำมะม่วงครัวลุงสุครับครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ